สวัสดีค่ะแพรวอีซูซุลำปางค่ะแพรวเป็นเซลล์นะคะประจำอยู่ที่สาขาไฮเวย์ข้างบิ๊กซีลำปาง หาแพรวง่ายนิดเดียวนะคะ สาขาที่แพรประจำอยู่ติดกับบิ๊กซีลำปางนี่เองและด้านหน้าสาขาที่แพรประจำอยู่ก็คือแมคโครลำปาง ส่วนด้านหลังนะคะก็คือขนส่งจังหวัดลำปาง ไม่ว่าคุณจะมาจากอำเภออะไรจังหวัดไหน มาอยู่ที่นี่แล้วถ้าอยากจะรู้ว่ารถอีซูของเราตัวใหม่ล่าสุดหน้าตาเป็นยังไง ราคาโปรโมชั่นดีๆ มีอะไรให้คุณบ้างก็เรียนเชิญนะคะเข้ามาชมรถได้ที่โชว์รูม และที่นี่นะคะยังมีรถทดลองขับให้คุณทดลองขับ ไม่ว่าจะเป็นรถ MU-X หรือว่ารถกระบะนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่อง 3,000 หรือว่าเครื่อง 1,900 ถ้าคุณอยากจะรู้ว่ารถอีซูของเราเครื่อง 1,900 ขับแล้วจะแรงขนาดไหน และเครื่อง 3,000 ขับแล้วจะมันขนาดไหนนะคะ ก็เรียนเชิญนะคะ เข้ามาทดลองขับได้ที่โชว์รูมนะคะ ถ้าคุณไม่สะดวกเข้ามานะคะ บอกแพรวเดี๋ยวแพรวจะนำรถทดลองขับไปให้คุณทดลองขับถึงที่เลยทีเดียว แล้วมาดูว่าตัวนี้นะคะเป็นรุ่นอะไรราคาโปรโมชั่นดีๆเขามียังไงมาบ้าง และที่สำคัญก็คือใครเป็นเจ้าของ เจ้าของเขาเจอแพรวได้ยังไงไปชมกันค่ะไป โอเค นี่นะคะ บรรยากาศดีๆนะคะ ในช่วง 4 โมงเย็นนะของวันที่ 22 เดือนพฤษภาคมนะจ๊ะ คันที่อยู่ตรงหน้าของคุณนี้นะคะ เป็นตัว Highlander 4 ประตูเกรด Z นะคะ ตัวนี้เป็นตัวสูงนะคะ เป็นรถเครื่อง 1,900 นะจ๊ะ เกรด Z นะคะ มีลูกค้าเลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและก็เกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดานะจ๊ะ อย่าหาว่าช่วงนี้นะคะเกียร์ออโต้ขายดิบขายดีนะคะ จะบอกให้ว่าเกียร์ธรรมดาก็ไม่แพ้กันนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะจ๊ะทุกคนนะ หน้าตาของเขาเนี่ยจะเหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะ ภายนอกภายในเหมือนกันทั้งหมดนะคะ จะแตกต่างแค่เกียร์เท่านั้นนะ คุณก็สามารถเลือกได้ว่าคุณจะรับเป็นเกียร์ออโต้หรือว่าเกียร์ธรรมดารถรุ่นนี้นะคะ มีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมดอยู่4สีด้วยกันนะคะ มีสีเทาแลมโบที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้ สีขาวมุก สีบรอนซ์เงิน สีดำนะจ๊ะ มีให้เลือกอยู่4สี เกียร์ออโต้ก็เหมือนกัน มีให้คุณเลือก4สีนะจ๊ะ สีนี้ขายดีมากเลยนะ สีเทาแลมโบนะ เป็นสีใหม่ของพวกเรานะ และตัวนี้นะเป็นตัว 2024 ที่เขาดีไซน์หน้าหลังใหม่มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ เจ้าของเขาเมนบอกว่าโหชอบมากพี่แพรวนะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าถ้าคุณได้ขับแล้วคุณจะชอบภายในเป็นเบาะหนังนะคะ เดี๋ยวแพรวพาชมนะสักครู่นะ แล้วก็ตัวนี้นะคะข้างหน้าเป็นตัวกระจังหน้าใหม่นะคะ กระจังหน้า T Dimension นะคะ ไฟตัดหมอกนะติดให้แล้วเรียบร้อย ไฟตัดหมอกตัวนี้นะคะเป็น LED นะจ๊ะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ และนะคะล้อแม็กของเขานะตัวเกรด Z เนี่ยล้อแม็กจะเป็นลายนี้ติดมาให้จากโรงงานเลย ลายนี้เป็นลายใหม่นะจ๊ะ ลายใหม่นะสวยนะ ลายนี้นะคะเป็นสีเงินนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะล้อของเขาเป็นล้อแม็กขอบ 18 นะคะ และขนาดยางของเขานะคะก็มาที่ 265/60 นะจ๊ะ นี่นะคะ ขนาดยางใหญ่มากนะ ยางเป็นยางของ Bridgestone นะจ๊ะ บางท่านนะคะ รับตัว Z ไปนะ ไม่พอใจนะสำหรับล้อแม็กตัวนี้นะคะ ไปเปลี่ยนจ้า ไปเปลี่ยนเป็นล้อ แต่งซิ่งขอบ 18 นะเนี่ยล่าสุดก็มีนะคะ ลูกค้านะคะ คนสนิทนะคะใกล้ชิดกันนี่แหละนะคะเนี่ยนะคะรับเป็นตัว Z อย่างนี้แล้วนะคะ บอกว่าล้อแม็กแบบนี้ผมว่ามันไม่สวยเท่าไหร่พี่ ผมขอเป็นล้อแม็กขอบ 18 แต่งซิ่งลายที่ผมชอบดีกว่านะจ๊ะก็เดี๋ยวเราดูนะคะ ช่วงปลายปลายเดือนนะคะ ก็จะได้เห็นตัวเกรด Z ที่เปลี่ยนเป็นล้อแม็กซิ่งขอบ 18 เข้ามานะจ๊ะนี่นะจ๊ะสวยสวยสวย Highlander นะคะสังเกตได้ง่ายๆนะคะตัว Highlander นะเขาจะมีบันไดข้างติดให้จากโรงงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว 4 ประตูหรือว่าตัว cab นะ ถ้าตัวสูงนะถ้าเรียกว่า Highlander แล้วบันไดข้างจะติดมาแบบนี้นะจ๊ะสามารถนะแต่งเหมือน X Series ได้เลยนะคะ คุณสามารถนำรถตัว Z ของเราตัวเนี้ยนะคะไปแต่งให้เหมือน X Series เป็นบางจุดได้นะเช่นนะคะคุณอยากใส่สเกิร์ตหน้า เช่น คุณอยากใส่สเกิร์ตหลัง หรือคุณอยากใส่สติกเกอร์หน้าและสติกเกอร์หลังนะคะตัวนี้คุณก็สามารถเลือกได้นะ เรามีจำหน่ายนะศูนย์บริการเรามีจำหน่ายนะจ๊ะ นี่ภายในนะคะเป็นเบาะหนังทั้งคันสีดำนะจ๊ะนี่นะสวยงามนะสวยงามนะที่สำคัญก็คือดูแลง่ายด้วยนะและนะคะเป็นเบาะหนังด้วยอย่างนี้อีกยิ่งดูแลง่ายเข้าไปใหญ่นะจ๊ะ และนะคะตรงประตูของเขานะคะด้านข้างที่พักแขนนี่ก็เป็นหนังนะคะเพราะงั้นนะคะสัมผัสความนิ่มความนุ่มนะคะนี่นะถ้าหากคุณได้ขึ้นรถตัว Z นะคะรับรองได้ว่ามันจะสะดวกสบายนะคะกว้างขวางอย่างเดียวไม่พอนะคะที่พักแขนเนี่ยนะยังจะทำให้แขนของคุณนะคะนุ่มนะนิ่มนะรู้สึกผ่อนคลายนะคะนี่นะถ้าไม่เชื่อคุณมาซื้อรถตัวเกรด Z ไปใช้ดูนะคะมิวล่าดีไซน์นะคะนี่นะคะดีไซน์พิเศษของรถปี 2024 ของพวกเรานะคะก็เพิ่มมาให้นะคะเพื่อที่จะทำให้รถของเรานะคะดูหรูหรายิ่งขึ้นนะรับรองว่าถ้าคุณได้ขับรถอีซูซุตัวเกรด Z แล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าตัวเองรวยขึ้นมานะ นะอันนี้เราต้องรู้สึกนะเพราะว่าจิตวิทยานะคะกฎแรงดึงดูดเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าเรารวยเนี่ยเราก็จะรวยนะคะนี่แพรเรียนมาเชื่อแพรนะ นี่นะคะตรงคอนโซลนะคะตรงนี้ก็มิวลาดีไซน์นะที่คุณเห็นเป็นเหลี่ยมๆนะคะอย่างเงี้ยคือดีไซน์ 2024 นะคะเป็นมิวลาดีไซน์นะคะดีไซน์พิเศษนะคะที่เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะคะและนะคะนี่นะเบาะหนังก็มีนะคะนี่นะคะ มิวลาดีไซน์นะจ๊ะเบาะหนังของเรานะคะตัวเกรด Z เนี่ยปกติแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเป็นตัวเกรด Z สมัยก่อนนะคะที่ไม่ใช่ปี 2024 นะมันจะเขียนนะคะเทคโนโลยี Coolmax ติดตรงนี้นะคะแต่ตัวนี้เนี่ยเขาไม่เขียนนะคะแต่มันมีเทคโนโลยี Coolmax ด้วยนะคะถ้าเป็นรถเบาะหนังเกรด Z นะคะนี่นะลดการสะสมความร้อนนะรับรองว่าถ้าคุณไปจอดรถไว้ที่กลางแดดอย่างเงี้ยนะคะเบาะของเรานะคะก็จะลดนะคะการสะสมความร้อนนะเพราะงั้นนะคะรับรองว่าถ้าคุณได้ขึ้นอีซูซุแล้วก็นะคุณจะชอบนะจะชอบเหมือนที่แพรวชอบนะนี่นะข้างหลังก็กว้างขวางนะคะแล้วก็ตัวเกรด Z นะคะตรงนี้จะมีเป็นช่องแอร์นะคะไว้ให้ผู้โดยสารด้านหลังด้วยนะคะจะมีนะเกรด Z ขึ้นไปนะมีช่องแอร์อย่างนี้ให้นะคะและตรงนี้นะก็เป็นที่ชาร์จแบตนะเป็นท้าย C นะจ๊ะนี่เนี่ยนะคะกว้างมากนะจ๊ะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะต้องมาลองนะถ้าอยากจะรู้ว่าเฮ้ย4ประตูอีซูซุเนี่ยมัน มันกว้างมันนั่งแล้วมันคุ้มค่ารู้สึกว่ามันผ่อนคลายจริงๆไหมนะคือทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละนะคะแพลตีว่าเป็นความคุ้มค่าทั้งหมดนะคะถ้าใช้งานได้สะดวกสบายเนี่ยแพลก็ถือว่าคุ้มค่านะคะราคาเบาๆแพลก็ถือว่าคุ้มค่านะการดูแลรักษาระยะยาวใช้เงินน้อยแพลก็ถือว่าคุ้มค่าเพราะงั้นนะทั้งคันอีซูซุคุ้มค่าค่ะคุณมาออกอีซูซุเถอะนะมันเป็นรถที่คุ้มค่าที่สุดในยุคนี้เป็นรถที่คุณนะควรนำไปใช้มากๆเลยนะคะรับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังและไม่เสียใจแน่นอนนะจ๊ะและนี่ก็คือด้านหลังของเขานะคะปี 2024 นะคะแล้วคันนี้มีหน้าจอมาให้แล้วนะคะหน้าจอแสดงผล 8 นิ้วนะและติดกล้องหลังอย่างเงี้ยติดมาให้จากโรงงานแล้วนะจ๊ะฝาท้ายของเขาเนี่ยดีไซน์ใหม่นะจ๊ะทุกคนนะกันชนท้ายติดมาให้จากโรงงานนะคะและนะไฟท้ายนะคะเกาะ3ชั้นกลางวันเห็นว่าสวยอย่างนี้แล้วนะคะมาเจอกลางคืนเนี่ยสวยกว่านี้อีกนะถ้าคุณได้ขับรถนะตามตูดอีซูปี 2024 ไปรับรองว่าคุณจะหลงไหลนะคะคุณจะหลงไหลเหมือนที่แพรหลงเขานั่นแหละนะคะนี่นะสวยนะสวยนะเป็น LED นะคะตรงเนี้ยเวลาเหยียบเบรกแล้วเนี่ยไฟตรงเนี้ยจะขึ้น3ช่องตรงเนี้ยนะคะ สวยสวยนะคะสวย ถ้าไม่เชื่อว่าสวยจริงนะคะก็มาทดลองขับดูได้นะ และที่สำคัญนะคะขาดไม่ได้เลยก็คือสติกเกอร์ครอบครัวแพรวอีซูซูลำปางจ้านี่เบอร์โทรของแพรวนะคะติดอยู่ตรงนี้นะและนี่ก็คือสัญลักษณ์ของความอุ่นใจนะแพรวให้ความสำคัญมากกับการติดต่อสื่อสารหากลูกค้าของแพรวนะรับรถไปแล้วไม่ว่าเขาจะนำไปใช้ที่ไหนในประเทศไทยนะคะถ้ารถมีปัญหาหรือว่าเขามีปัญหาอะไรเขาจะต้องติดต่อแพรวได้ตลอดเวลานะคะนั่นนะคะคือคำมั่นสัญญาที่แพรวให้กับลูกค้ามาตลอด 15 ปีนะจ๊ะ แม่แรงนะคะวิธีการนะเอาแม่แรงออกนะไม่ว่าคุณจะออกรถที่ไหนในประเทศไทยนะคะถ้าเป็น4ประตูอีซูนะคะคุณมายืนฝั่งขวาของผู้โดยสารด้านหลังนะคะถ้าคุณเป็นคนตัวสูงเหมือนแพรวนี่นะคะคุณก็มาอยู่ขวามืออย่างนี้แล้วตัวนี้นะคะเป็นที่พับเบาะเนาะถ้าคุณดึงขึ้น นี่ แม่แรงอยู่ตรงนั้นเห็นไหมทุกคน แม่แรงจะอยู่ฝั่งซ้ายมือของผู้โดยสารด้านหลังนะคะเพราะงั้นคุณก็เดินไปฝั่งโน้นนะคะแล้วก็ไปหยิบแม่แรงออกมาถ้าหากว่าคุณจะ ใช้ล้ออะไรนะหรือว่าคุณต้องการใช้เครื่องมืออะไรนะคะนั่นเลยนะคะอยู่ที่โน่นนะอยู่ที่โน่นนะตั้งแต่ปี 2020 มาอยู่ตรงนั้นนะแต่ก่อนหน้านั้นมันเคยอยู่ใต้เบาะนะลูกค้าบางท่านนะคะออกรถไปนะก่อนปี 2020 เนี่ยก็เคยรู้เคยเห็นกันมาตลอดแล้วว่าเฮ้ยมันจะอยู่ใต้เบาะนะพอรับรถปี 2020 ไปนะคะมีปัญหานะคะที่จะใช้เครื่องมือเพื่อจะเอายางอะไหล่ลงนะคะพี่เขาก็ทักมาบอกว่าตอนนี้พวกแม่แรงไม่มีแถมมาให้แล้วนะนั่นหมายความว่ามันอยู่อีกที่หนึ่งแล้วนะมันไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้วนะจ๊ะมันอยู่ด้านหลังนะจากก่อนหน้านั้นมันเคยอยู่ด้านล่างนะจ๊ะนี่นะพับได้หมดเลยนะบอกทุกคนนะจะบอกให้นี่นะเมื่อกี้เนี่ยก็คือด้านหลังแพรวพับให้ดูนะคะส่วนด้านล่างตรงนี้นี่พับได้นะคุณจะเห็นมันมีสายอะไรบางอย่างนี่ นี่ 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 นี่แต่ก่อนมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ ช่องเนี้ยแต่ก่อนจะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะ แต่ตอนนี้มันไปอยู่ด้านหลังแล้วนะจ๊ะ ถ้าหากว่านะคุณเห็นคลิปนี้นะคะหรือว่าคุณรู้ว่ามันอยู่ที่ไหนอ่ะเผื่อว่าบางทีลูกค้าที่รับรถออกไปแล้วบางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะคะคุณก็สามารถบอกกันได้นะคือตอนที่มันมีปัญหาเนี่ยมันก็ไม่ได้ถามหากันหรอกนะคะแต่เมื่อไหร่ที่มีปัญหานั่นแหละนะคะช่วงที่มันฉุกเฉินช่วงที่มันจำเป็นต้องได้ใช้นะต้องได้ช่วยกันนะช่วยกันบอกนะว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะ และนะคะตัวนี้นะคะเป็นรถ6เกียร์นะทุกคนนะรถ4ประตูของเรานะคะเป็นเครื่อง 1,900 นะจ๊ะเครื่อง 1,900 รถ6เกียร์ถ้าหากว่าคุณรับ4ประตูไปแล้วเนี่ยคุณจะประหยัดทั้งเรื่องของภาษีนะคะภาษีแค่ 2,500 บาทต่อปีเองนะคะส่งไปนะคะสัก7ปีนี่แหละนะคะปีที่8เนี่ยเหลือแค่ 2,200 นะปีที่9เนี่ยลงมาที่ 1,900 เองนะคะสำหรับรถเครื่อง 1,900 ของอีซูซุนะคะเป็นรถยี่ห้อเดียวนี่แหละนะคะที่ภาษีถูกมากๆนะเพราะว่ารถของเราน่ะมันเป็นเครื่อง 1,900 นะคะเขาเน้นในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะคะแล้วก็ประหยัดภาษีมาพร้อมๆกันนะคะนี่นะจ๊ะแล้วเบาะหนังตัวนี้นะคะถ้าเป็นตัวเกรด Z นะก็จะมีที่ให้เราปรับสูงต่ำได้ด้วยนะคะก็มีเป็นที่ปรับด้านหลังนะคะพนักพิงแล้วก็นี้ที่ปรับสูงต่ำนะเป็นระบบโยกนะคะจริงๆอะแพรว่าชอบระบบโยกนะระบบโยกรู้สึกว่ามันทันใจกว่าระบบอัตโนมัติอีกนะคะเป็นระบบไฟฟ้าเนี่ยโอ้ยช้าเหลือเกินนะจ๊ะและนะคะขวามือของคุณนะคะนี่ ขวามือนะคะด้านล่างนี่ตรงคอนโซลตรงนี้นะคะนี่เปิดฝากระโปรงหน้านะมีสัญลักษณ์อยู่อันนี้เปิดฝาถังน้ำมันนะถังน้ำมันของเรานะคะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะเวลาเข้าปั๊มนะคะก็เข้าให้มันถูกทางนะคะมันจะได้ไม่เสียเวลานะและที่สำคัญนะคะดูด้วยว่าเขาเติมดีเซลให้คุณไหมที่สุดของเรานะเติมดีเซลนะคะรองรับได้ทั้ง B7 B10 และ B20 นะจ๊ะนี่นะตอนนี้ยูโร 4 อยู่นะคะเพราะงั้นถ้าใครอยากได้รถราคานี้นะคะอยากได้รถนะคะยูโร 4 แบบนี้นะคุณก็รีบๆนะเพราะรถกำลังจะหมดแล้วนะคะจริงๆอ่ะรถมันจะหมดตั้งแต่1 เมษาแล้วแหละนะคะที่เขาแจ้งเข้ามาแต่ตอนนี้มันมีลูกค้าที่ต้องการยูโร 4 อยู่นะคะเขาก็เลยมีการเตรียมสต็อกเอาไว้ให้กับลูกค้าที่สนใจเป็นยูโร 4 นะเพราะงั้นคุณรีบๆนะเพราะรถทยอยหมดแล้วโดยเฉพาะรถ MU-X เนี่ยหมดเลยนะคะหมดเลยโดนล็อกจน ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะจ๊ะนี่พวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะถ้าเป็นตัวเกรด Z นะคะซ้ายมือควบคุมเครื่องเสียงขวามือตรงนี้ควบคุมความเร็วนะคะเป็น cruise control นะคุณสามารถควบคุมได้เวลาคุณเดินทางไกลนะคะคุณขี้เกียจเหยียบคันเร่งอย่างเงี้ยคุณสามารถตั้งค่าได้นะคะตั้งค่าเป็น100มันก็จะเป็น100ไปโดยที่คุณไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยนะจ๊ะนี่นะในตัว Z ของเรามันก็มีแล้วนะจ๊ะนี่ ตัวเกรด Z นะคะมีตัวพับกระจกให้ด้วยนะเป็นพับกระจกไฟฟ้านะเป็นแบบพับนะคะไม่ใช่ว่ากดรีโมทแล้วมันจะพับเองไม่ใช่นะเป็นแบบพับนะคะอยู่ตรงนี้นะจ๊ะอยู่ตรงนี้นะนี่คือแบบพับนะอันนี้เป็นปรับนะปรับตัวนี้มีให้ตั้งแต่ตัว L แล้ว L ก็มีแล้วนะคะแต่ถ้าเป็นตัว Z ขึ้นไปมันจะมีแบบพับให้ด้วยนะคะและนะคะรถคันนี้นะคะราคาของเขามาที่ 932,000 บาท 932,000 บาทนะสำหรับรถสีบรอนซ์เงินสีเทาสีดำนะคะถ้าเป็นสีขาวมุกนะคะราคาจะปรับสูงกว่าตรงนี้ไปอีก 7,000 บาทนะจ๊ะอันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 932,000 บาทนะคุณใช้เงินออกรถแค่ 45,000 บาท 45,000 บาท คุณได้รถใหม่ป้ายแดงสวยๆแบบนี้นะออกไปขับได้เลยนะจะเป็นเบาะหนังทั้งคันรับรองว่าถ้าคุณได้ขับรถตัวเกรด Z ตัวนี้แล้วนะคุณจะชอบมากๆนะเพราะมันนิ่มมากนุ่มมากนะมาทดลองขับได้นะเนี่ยรถทดลองขับเราหมดเลยนะคะเนี่ยตัว V-Cross มีคุณทดลองขับนะตรงนี้เป็นเครื่อง 3,000 นะคะมี X มีคุณทดลองขับนะมี X ก็มีทั้งเครื่อง 1,900 และเครื่อง 3,000 คุณทดลองขับนะเพราะงั้นนะคุณสามารถนะนัดหมายนะกับเซลล์นะคะกับที่ปรึกษาการขายได้ว่าคุณอยากจะขับรุ่นไหน แล้วก็ขับเป็นตัวเครื่องอะไรนะจ๊ะนี่นะ 45,000 บาทสวยๆแบบนี้นะเอาไปใช้ได้เลยนะคะและถ้ามีเกียร์ออโต้นะราคาอยู่ที่ 967,000 บาทนะคะ 967,000 บาทสำหรับตัวสีเทานะถ้าสีขาวมุกก็ราคาสูงขึ้นไปอีก 7,000 นะคะตัวนั้นนะใช้เงินออกรถที่ 49,000 นะ 49,000 คุณได้รถใหม่ป้ายแดงมีเกียร์ออโต้ตัวเกรด Z แบบนี้ออกไปขับได้เลยนะจ๊ะโอเคนะคะรถคันนี้นะคะเป็นรถของน้องสรวิทย์นะจ๊ะน้องสรวิทย์นะคะเป็นคนอำเภอเสริมงามนะและนะคะแฟนของน้องเขานะได้ทักเข้ามาปรึกษากับแพรวนะบอกว่าพี่พอดีว่าคุณแม่นะจะออกรถใหม่ป้ายแดงนะสักคันเอาไว้ที่บ้านเผื่อบางทีคุณแม่กลับมาจากต่างประเทศเนี่ยคุณแม่จะได้นะมาใช้รถใหม่ป้ายแดงที่บ้านนะและที่สำคัญก็คืออยากจะซื้อเอาไว้ให้ลูกชายนะแพรวก็ได้คุยกับคุณแม่ของน้องสรวิทย์ด้วยนะคะแม่น้องสรวิทย์เนี่ยน่ารักมากๆเลยนะตอนแรกเนี่ยถ้าเข้ามาปรึกษาเนี่ยตัวแฟนของน้องเนี่ยยังมาปรึกษาว่าออกรถเริ่มต้นเนี่ยจะต้องใช้เงินเท่าไหร่นะเป็นหลักหมื่นนะคะที่แพรวแจ้งไปนะแต่แพรวได้คุยกับคุณแม่ของน้องสรวิทย์นะที่อยู่ประเทศอังกฤษนะคะคุณแม่บอกว่าอยากจะดาวให้ลูกเยอะๆหน่อยไม่อยากจะให้เขาผ่อนเยอะนะคะกลัวเขาจะลำบากในเรื่องของการหาเงินผ่อนนะคะนี่น่ารักมากๆเลยน่ารักมากนะคะโดยที่ลูกก็ไม่รู้นะเนี่ยว่าแม่ดาวให้เยอะมากๆนะคะจนทำไฟแนนซ์น่ะถึงได้รู้นะคะว่าคุณแม่เนี่ยดาวให้เยอะมากสูงมากนะคะขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับคุณแม่นะคะที่อยู่ประเทศอังกฤษนะคะผู้สนับสนุนหลักนะคะแล้วก็น้องสรวิทย์แล้วก็แฟนนะคะต้องขอบคุณมากๆเลยที่ทักหาพี่นะคะจริงๆนะน้องบอกว่าคนแถวบ้านออกรถกับพี่นะหนูก็เลยทักมาหาพี่ทักมาปรึกษาว่าทำยังไงนะเราถึงจะออกรถได้ง่ายๆและอยากให้พี่แนะนำนะคะรายละเอียดให้หน่อยว่ามันมีรถรุ่นไหนบ้างนะจ๊ะนี่ก็ต้องขอบคุณมากเลยที่เลือกให้พี่ดูแลนะคะพรุ่งนี้วันที่ 23 นะคะน้องจะมารับรถใหม่คันงามคันนี้กลับบ้านนะคะและนะคะตัวนี้นะคะน้องได้จ่ายค่าตัวไว้แล้วนะคะตั้งแต่วันที่ 10 แล้วนะแต่ว่าเลิกดีเป็นวันที่ 23 นะก็เลยจะเข้ามาเอานะพรุ่งนี้เช้าวันที่ 23 นะขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะและนะสำหรับใครนะคะที่อยู่ต่างประเทศไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ประเทศไหนก็ตามนะคะบนโลกใบนี้นะขอแค่คุณเป็นคนไทยนะขอแค่คุณนะคะอยากได้รถใหม่ป้ายแดงนะคะทักมาหาแพรวนะปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายทักเข้ามาได้นะคะปรึกษากันว่าทำยังไงนะคุณถึงจะได้รถใหม่ป้ายแดงสักคันนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะเจ้าของรถนะคะน้องสรวิทย์แฟนน้องสรวิทย์แล้วก็คุณแม่ของน้องนะที่อยู่ประเทศอังกฤษนะขอบคุณมากๆเลยที่เลือกให้แพรวดูแลนะคะ นี่นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนก็ตามนะคะ อยากได้รถใหม่ป้ายแดงสวยๆอย่างนี้ทักหากันนะคะปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ และไม่ว่าคุณจะผิดหวังจากที่ไหนมา ไม่ว่าคุณจะผิดหวังจากใครหรืออะไรมาก็ตาม อย่าบอกว่าคุณทำไม่ได้แค่ไม่ได้คุยกับแพรวอีซูซุลำปาง คุณอย่าบอกว่าคุณไม่มีปัญญา คุณอย่าบอกว่าคุณไม่กล้าคิด คุณอย่าบอกว่าคุณไม่กล้าฝันนะคะ เพราะเราจะอยู่ได้นะคะ เมื่อเรามีความหวังและความฝันเท่านั้นนะ ถ้าคุณไม่มีหาเหวอะไรเลยนะคุณจะอยู่ไปทำไมเนาะ โอเค ถ้าอยากได้อย่างนี้ทักหากันได้เลยนะจ๊ะ และนะคะแพรวเองแพรวเป็นเซลล์ออนไลน์100%ไม่รับลูกค้าหน้าร้านนะคะ ถ้าอยากได้แพรวดูแลหรือว่าอยากจะปรึกษาการออกรถใหม่ป้ายแดงกับแพรวสามารถทักหาแพรวได้บนช่องทางออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นเพจ YouTube Google TikTok นะ Facebook นะ คุณทักหาแพรวได้เลยนะคะ search เข้าไปว่าอีซูซุลำปางคุณก็เจอเซลล์คนนี้อยู่บนนั้นแล้วนะจ๊ะแพรวเป็นเซลล์นะที่ลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำและลูกค้าบอกต่อมากที่สุดในจังหวัดลำปางทำไมเขาถึงกลับมาให้แพรวดูแลแล้วดูแลอีกทำไมเขาถึงบอกต่อคนที่เขารู้จักและคนที่เขาไม่รู้จักมาออกรถกับแพรวนะ ทักมาแล้วคุณจะรู้ โอเคนะคะ อย่าลืมนะคะคิดถึงอีซูซุต้องแพรวเด็ดทุกคันดันทุกเคส แพรไม่เน้นขายแต่แพรเน้นดูแลหลังการขาย ถ้าว่าคุณให้ค่าสิ่งนั้น คุณเลือกแพรแล้วรับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังและไม่เสียใจแน่นอน เชื่อแพรใช้อีซูซุดี